ดีครับบีบีกันพะเยาจัดส่งอีกท่านหนึงครับผมท่านที่สองที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับก็เป็น เอ็ม หนึ่งเก้า ชุดโปรนะฮะ สองพัน บาทพร้อมเล่นนะครับก็จะมีตัวปืนแล้วก็อ่าอ่านะฮะแก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับเนาะพิเศษให้นะครับแล้วก็มีลูกบีห้าร้อยนัดลูกเหล็กร้อยนัดลูกแก้วร้อยนัดนะครับแล้วก็เป้าสิบแผ่นฮะใหม่ๆไปฝึกซ้อมแล้วนี่ลูกค้าซื้อเพิ่มครับเอ่อแก๊สสองร้อยนะครับซิลิโคนร้อยห้าสิบนะครับอ่ากระป๋องเล็กก็ใช้ได้อันนี้ลูกบีสี่พันนัดเลยนะครับผมเอาไปยิงเต็มที่นะครับแล้วก็มีลูกแก้วเพิ่มอีกห้าถุงนะครับถุงยี่สิบบาทแล้วก็นี่ลูกเหล็กเจ็ดสิบบาทนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมแกะกล่องแล้วทดสอบให้เลยฮะ ก็ใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่ได้เอากรรไกรมาไม่เป็นไร
นี่ไง
ผมดึงเลย อ๋อไม่เป็นไรครับผมดึงเลยครับ เอาแบบลูกทุ่งฮะแต่ถุงนี้ไม่ได้ใส่แน่นะครับแล้วก็แพ็คอีกทีนะครับให้แบบอ่า นั่นนะครับโอเคนะครับแกะใหม่ๆนะครับท่านนี้เห็นนะครับโอ้โหตัวปืนมีลูกสูบแถมให้เลยครับเดี๋ยวใส่ให้ให้ไปทางนี้เลยนะครับ ใส่ในกล่องเนาะคืออันนี้ก็ตัวปืนนะครับ มีไม้สำหรับลำกล้องนะครับผม โอเคนะครับตัวปืนแล้วก็มีจุกนะฮะในป้องกันอันตรายได้แล้วก็ใส่ให้ในกล่องฮะแล้วก็มีอะไรอีกอันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบนะครับตัวปืนก็อ่านี่ก่อน นี่ก็ได้ครับง่ายดีทดสอบไปก่อน นี่ก็คือนะฮะล็อกก็คือ คือสไลด์แล้วก็นก พร้อมยิงนะฮะเราก็ล็อกได้นะฮะมีข้างเดียวนะครับรุ่นนี้จะไม่ยิงไม่ได้ล็อกฮะไม่บีบอ่อนก็ยิงไม่ได้บีบอ่อนก็ยิงได้นะครับนะครับโอเคนะครับ จะเป็นของตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นลักษณะนี้ครับโอเค ใส่ลูกกระสุนก่อน ก็มันดูเหมือนกับผมจะรีบนะแต่ผมอยากให้ได้ไว <laughs> คือเอาไปแล้วก็ต้องจัดส่งเต็มแพ็คเต็มอะไรฮะให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม ครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับก็ทดสอบนิดหน่อยก็พอนะครับประมาณนี้ ครับโอเคนะครับประมาณนี้ เติมแก๊สด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมก็ปล่อยแก๊สทิ้งให้ เดินทางไกลบางทีก็แก๊สก็ต้องเอาออกก่อนครับพอดีมันเกี่ยวกับความดันความความร้อนความดันครับ ก็นี่ก็กดให้มันตรงๆครับผม ครับอ่าโอเคนะครับพอแล้วครับนิดหน่อยก็ โอเคนะครับไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะฮะปลอดภัยฮะ โอเคไปเล่นได้เลยครับทดสอบนะครับเห็นเห็นนะครับ โอเคนะครับ นะครับขึ้นนะฮะพร้อมยิงฮะไม่ล็อกนะฮะยิงนะฮะครับ โอเคค้างสไลด์นะครับสุดยอดนะครับ <laughs> ก็สนใจก็ทักมานะครับอันนี้ก็จัดส่งให้ไม่ต้องห่วงครับได้สินค้าตามที่แนะนำของใหม่ของดีนะฮะแล้วก็เราถูกใจไหนก็สั่งมานะครับช่วยแชร์ช่วยติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับที่จัดส่งให้นะครับ <laughs> ครับผม